สวัสดีค่ะ กิฟ OPENROAD ค่ะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มี SUV Premium มานำเสนออีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถครอบครัว ขนาดย่อมนั่นเอง นั่นก็คือ BMW X3 xDrive ปี 2013 นั่นเองค่ะ และรถคันนี้นะคะก็มีการรับประกันในเรื่องของโครงสร้างว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ รูปทรงของเขาก็เป็นที่สะดุดตาของใครหลาย ๆ คน ด้านหน้าก็มาพร้อมกับกระจัง หน้าแบบไตคู่ตามสไตล์ BMW ค่ะด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โคมไฟหน้าใสแจ๋วแบบนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-xenon นั่นเองค่ะ ด้านล่างก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก และคันนี้ในเรื่องของความปลอดภัยก็จัดมาให้เต็มมีเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ ใต้ฝากระโปรงของเขาเนี่ยก็ยังอัดแน่นด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc ค่ะ สติกเกอร์มอกต่างๆ ยังอยู่ครบเจ้าของเดิมนะคะ service ตามระยะตลอดค่ะ มาต่อกันที่ body ด้านข้างเลยนะคะ body ด้านข้างของเขา ด้วยความที่เป็น SUV ก็จะมีความยาวความสูงแบบนี้เป็นรถยนต์ 5 ที่นั่งที่นั่งได้จริงและก็สบาย มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วหน้าเงาสีเทา ในส่วนของไฟเลี้ยวของเขาจะติดอยู่ที่ข้างตัวรถนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาตำแหน่งนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างก็เป็นแบบพับไฟฟ้านะคะ เป็นโทนสีเดียวกันกับตัวรถเลย ด้านบนสุดก็ยังมาพร้อมกับราวแหลกที่ยึดเกาะสัมภาระที่มีมากยิ่งขึ้น คนไหนที่ชอบออกทริปออกทัวร์คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีทีเดียว มือจับของเขาก็มาพร้อมกับสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้คาดด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติ แล้วก็ดูคมชัดมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของสีรถนะคะคันนี้เจ้าของเดิมเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามทั่วทุกจุดอย่างแน่นอนค่ะ ด้านหลังของเขาก็จะมีความโค้งมนตอบรับกับตัวรถแบบนี้ ด้านล่างสุดก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก 4 จุดด้วยกันค่ะ ความปลอดภัยรอบคันอย่างแน่นอน ในส่วนของฝาท้ายแค่สัมผัสเบาๆแบบนี้นะคะ เปิดขึ้นเป็นแบบผ่อนแรงแบบนี้เลย และด้านหลังของเขาก็คือกว้างมากๆ วางกระเป๋าใบใหญ่ๆสัมภาระเยอะๆได้เลยนะคะ แล้วก็มีที่คั่นสัมภาระมาให้กับเราด้วยค่ะ ป้ายแดงมีอะไรนะ ตอนนี้ก็มีครบทุกอย่างค่ะ ดึงออกมาเพื่อใช้งานแบบนี้ได้นะคะ เพื่อป้องกันสัมภาระที่มีกระจัดกระจายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปิดบังสายตาจากคนด้านนอกนั่นเองค่ะ ถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถดึงออกแบบนี้ได้นะคะ หรือจะนำแท่นนี้ออกก็ได้ค่ะ ในกรณีที่เราแบบมีของวางชิ้นใหญ่ๆ เบาะแถวที่ 2 ยังพับราบลงไปได้อีกนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ออกแบบมาได้อเนกประสงค์มากๆค่ะ นี่เลยค่ะ ชุดแต่ง M Sport Full Option ราคาร่วมแสนเลยนะคะ และที่สำคัญหนังทุกตำแหน่งที่นั่งคือดีมากๆ สภาพ 99.9% ไปเลยค่ะ มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆ แบบนี้หน้าสัมผัสของเขายังดูมีมิติ นั่งแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากๆ ตำแหน่งด้านบนก็มาพร้อมกับโลโก้ M Sport นั่นเองค่ะ สวยสปอร์ตมากๆ แล้วภายในบอกเลยนะคะว่า Premium สุดๆ ถ้าคนไหนได้เข้ามานั่งตำแหน่งนี้นะคะ บอกเลยว่าฟินมากๆค่ะ แค่ที่เท้าแขนของเขานะคะ สภาพก็คือดี เป็นแบบ soft touch นุ่มๆแบบนี้นะคะ เพื่อเท้าแขนแบบเน้นให้เราแบบนั่งสบายๆนั่นเองค่ะตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็มานี้เลยค่ะ พร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ นี่เลยเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง 3 ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้ ในส่วนของแอร์ของเขานะคะ เห็นห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ ๆ แบบนี้ โอ้โห เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันค่ะ มีแอร์ตอนหน้า มีแอร์ตอนหลังให้กับเรานะคะ เป็นแอร์ dual zone แยกฝั่งซ้ายขวาให้เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ดังใจของเราเลยค่ะ ถัดกันลงมาคอนโซลตรงกลางด้านล่างนะคะ ก็มาพร้อมกับลายไม้สีสวย ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งปุ่มกดจอ iDrive นั่นเองค่ะ ก็จะมี audio เมนูนะคะ แล้วก็ option ต่างๆ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆ ตำแหน่งนี้ได้เลย และหัวใจสำคัญของเขานั่นก็คือเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ 7 speed มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 3 โหมดด้วยกันค่ะ Eco Pro Comfort แล้วก็สปอร์ตนั่นเองนะคะ ถ้าคนไหนชอบความเร้าใจ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ ถ้าคนไหนต้องการความประหยัดคันนี้ก็ตอบโจทย์อีกค่ะ สามารถใช้โหมด Eco Pro ได้เลย ต่อกันที่ด้านหลังค่ะ อย่างที่น้องจิ๊บบอกนะคะว่าเบาะแถวที่ 2 ยังสามารถพับราบลงไปแบบนี้ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มเป็นที่เก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ ถ้าเราต้องการนั่งก็ปรับขึ้นไปแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่เลย นั่งกันได้สบายๆ3คนเลยนะคะ แล้วช่องตรงกลางสามารถพับราบลงมาแบบนี้ได้ค่ะ เพื่อเป็นที่เท้าแขน หรือวางของเพิ่มเติมแบบนี้ได้เลยค่ะ วัสดุต่างๆ ยังอยู่ในสภาพที่ดี พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะ แล้วห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ๆอย่างที่นักกิ๊บบอกตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่ามีแอร์ตอนหลังให้กับท่านด้วยตำแหน่งนี้เลยค่ะ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันอย่างแน่นอน อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆ และทดลองขับกับเราได้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้กิฟกับ BMW X3 ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ